อิสลามเป็นชื่อของศาสนาหรืออย่างถูกต้องกว่านั้นคือ วิถีชีวิต ซึ่งพระเจ้า อัลลอฮ์ได้ประทานลงมาให้กับศาสดามูฮัมหมัด สันติสุขจงมีแด่ท่าน เป็นครั้งสุดท้าย คำในภาษาอาหรับที่เป็นรากศัพท์ของอิสลามหมายถึงสันติภาพความปลอดภัยอิสลามหมายถึงการยอมจำนนและเชื่อฟังพระเจ้าอย่างเต็มที่พระเจ้าที่มีเพียงหนึ่งเดียว ที่ไม่มีหุ้นส่วนหรือบุตรและยอมรับและเชื่อฟังกฎหมายของพระองค์ด้วยความเคารพ นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าอิสลามไม่ใช่ศาสนาใหม่ โดยแก่นแท้แล้วคือบทบัญญัติ และการชี้นำเดียวกันที่อัลลอฮ์ได้ประทานให้กับศาสดาทุกท่านในรูปแบบที่ครอบคลุมสมบูรณ์และสุดท้าย จากความเชื่อมโยงของคำต่างๆ จะเห็นได้ชัดว่าการยอมจำนนต่อพระผู้สร้างของตนและดำเนินชีวิตตามกฎหมายที่พระองค์ประทานมาเท่านั้น ที่มนุษย์จะได้รับสันติภาพที่แท้จริง มุสลิมมีความสัมพันธ์โดยตรงกับพระผู้สร้างของตน ไม่มีตัวกลางเช่นการสวดภาวนาหรือผ่านผู้อื่น ในการนมัสการพระเจ้าและนี่คือสิ่งที่ทำให้อิสลามพิเศษและมีเอกลักษณ์มาก อิสลามมีพื้นฐานจากหลักการของความยุติธรรมสันติภาพความอดทน และความเมตตาต่อพี่น้องในมนุษยชาติทุกคน